ลดฮวบลงเลย เปิดเรตติ้งพรหมลิขิต หลังคนดูบ่นรำคาญตัวละครหลัก หลังจากที่ออนแอร์มาได้ สิบสี่ ตอนแล้ว ก็ทำแฟนละครแอบบ่นเลยล่ะค่ะ สำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่อง สาม นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะหลายคนรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเริ่มวนไม่ไปไหนสักที แถมตัวละครแม่กิ่นที่รับบทโดยน้ำตาลพิจักขณาก็มีซีนเยอะจนคนดูไม่โอเค ส่งผลให้เรตติ้งจาก เจ็ดจุดเจ็ด ร่วงลงมาเหลือ เจ็ดจุดศูนย์ แล้ว ไม่ไหวจริง บ่นป่วยมาก เน้นกลิ่นเกินมาก ยังดียังยืนเจ็ดอยู่ นึกว่าจะลดมาหกวนๆเวียนๆ กลิ่นก็มั่นหน้าเกินมานั่งคุยกับพ่อฤทธิ์เฉย งงมากแม่ บทกลิ่นเยอะเกิน น่าจะร่วงอีก เพราะมีแต่แม่กลิ่น ให้ฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกไม่เห็นหน้าเธอได้หรือเปล่า เขาอยากดูโป๊ปเบลล่างอะ แต่รู้สึกมันมีตัวละครอื่นเยอะนะ รู้สึกแค่ว่าเมื่อคืนเซ็งๆกับบทแม่กลิ่น ที่วนอยู่กับแม่กลิ่นมากไป แต่ถามว่าโดยรวมละครมันก็ต้องมีตอนที่ไม่โดนใจเราบ้างเป็นปกติ แต่เรตติ้งไม่เคยตก และน้อยมากที่ละครที่ออนแอร์ออกไปเรตติ้งจะ หกจุดเจ็ด up ได้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ ก็ยังถือว่าเป็นละครน้ำดีมากๆอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับเราไม่ผิดหวังกับละครเรื่องนี้จริงๆ บทเรื่อยเปื่อยมาก เหมือนจะสนุกแต่ก็สนุกไม่สุด วนๆเวียนๆ เรตติ้งก็ตามเนื้อผ้าแหละ ละครมาช้าแต่จบไวตรงเวลา บทไม่ไปไหน วนกับกลิ่นอยู่นั่น จะลอยกระทงไม่ได้ลอยสักที พอถึงฉากงานลอยกระทง จบ คงจะได้ประมาณนี้แหละ วนอยู่แต่ในอ่าง เนื้อเรื่องไม่ไปไหนเลย เมื่อคืนดูสองตอนปิดไฟนอนเลย คืนนี้ตั้งใจจะดูใหม่ เนื้อเรื่องจะเดินต่อไหม ถ้าไม่มีนางกลิ่นจะพุ่งกว่านี้ เสียดายมาก เกือบหลุดเจ็ด เมื่อไหร่จะลดความตีกัน ความห้าวๆของแม่พุตานลงบ้าง อยากดูซีนอบอุ่นอบอุ่นหวานๆหน่อย น่ารักน่ารักแล้วหนาอเจ้า เลิกตีกันเถอะ ลดฮวบเลย ผู้จัดควรพิจารณาว่าเพราะเหตุใด งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นรัวๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าไม่แปลกใจ เพราะเนื้อเรื่องไม่ไปไหน แถมตัวละครกลิ่นก็มีบทบาทเยอะเทียบเท่าพระนาง หลายคนจึงอยากให้ลดบทบาทของแม่กลิ่น และเติมฉากหวานของพระนางเข้าไปเยอะๆแทน